Dewilyz
อันยองเรามินมอนนะ
เพื่ออะไร
แอนน้องมิ้น
อย่าหาท
อันยอ
เลิก
งเราอันเชียเองนะ
อันยองเรามินมอนนะ ไม่ได้ทุกคน
แตกต่างของพวกเราด้วยนะ
อย่าง
เข้าเรื่องกันดีกว่า
เป็นพิธีกรแท้ๆไอ้โจมึงยังจะล้อกูอีกเหรอ
มินพูดไม่พอเลยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ มาพบกับ EP ความหวานของมินมอน เป็น EP พิเศษที่เรามาจากฐานลับ EP 4เลือดหนืดแน่นอน เตรียมน้ำไว้ข้างกายด้วยนะคะ
พูดถึงก๋วยเตี๋ยวทุกคนเคยกินก๋วยเตี๋ยวหวานกันไหมคะ
ว้าฉันไม่กินกับเธอหรอกนะ
จริง
ทำน้ำตาลหกเปล่าอ่ะอ๋อ
กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เรื่องการก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
จะ อ่ะมึงพูดก่อน
ถ้าเรื่องการกินก๋วยเตี๋ยวอ่ะไอเซนมีคนหนึ่งที่ชอบปรุงมาแล้วก็บอกทุกคนว่าวันนี้เขาปรุงอร่อยมากเลยทุกแกลองสิแล้วก็ยัดเยียดให้คนชิมล่ะ
ก็มันอร่อยอ่ะ
เวลานี่กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะนี่จะใส่น้ำตาลประมาณ3ช้อนพูน
3ช้อนพูน
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกระเพาะปลาก๋วยจั๊บทุกอย่างจะเป็น3ช้อนพูนๆแล้วเพื่อนก็จะกินกับนี่ไม่ได้
ใช่มี2ถ้วยที่เพื่อนจะไม่กินก็คือของมินกับของเซน
ค่ะเป็นศึกระหว่างคนกินติดเปรี้ยวคนกินติดหวานนะคะเราก็ขอมายุ่งกับสงครามนี้แล้วกินข้าวของตัวเองต่อไป
คุณพลบอกว่านมสดมิ้นบวกเฟรนช์โทสต์ราดน้ำผึ้งโปะไอติมเท่ากับที่สุด
คุณพลฟังนะคุณพลต้องกินนมสดคาราเมลปั่นเพิ่มวิปครีมเพิ่มคาราเมล2ช็อตแล้วก็เพิ่มวิปครีมใส่เยลลี่ด้วย
กินทีตัดขา
เนี่ย
อันนี้ยังดีนะคุณพลเพราะว่ามันเคยกินแต่วิปครีมเปล่าๆทั้งถ้วยมาแล้ว
อุ๊ยบ้ามึงพูดมันไปเป็นวิปครีมใส่นมสดเป็นนมข้นหวาน
มิน
เป็นวิปครีมใส่นมข้นหวาน
เราไปกินบิงซูกันอ่ะมินเคยหยิบนมข้นหวานที่ทุกคนเหลือไปกินเปล่าๆมินอย่ามาแก้ตัว
จำได้อีกอย่างนึงทุกคนรู้จักอันนี้กันใช่ไหมที่มันจะเป็นแบบว่าโซดาที่แล้วมันจะมีน้ำเชื่อมใช่ปะกับโซดาใช่ไหมแล้วร้านเนี้ยเขาจะมีน้ำเชื่อมอ่ะใส่หลอดเข็มฉีดยามาให้ด้วยเว้ยแล้วมินอ่ะมันเอาทั้งเข็มอ่ะฉีดใส่ปากอ่ะทุกคน
เมื่อคุณบอกว่าเบาหวานครับฟังแล้วตื่นเลย
กินทีก็คือตัดขาทิ้งได้เลยหรือไม่ก็อินซูลินเลยจ้าดึงโดสจ้าเอาไปเลย
วันนี้ให้ทุกคนทายว่ามินกินอะไรกัน
ไม่อยากทายเลยรู้สึกหวาน ว้าว
คือ
รู้สึก
บ้าแก
ถ้าอาน่าเห็นนะโดนอาน่าตีแน่เลยอะ
อุ๊ยเอาล่ะเราหยิบไม้เรียวแป๊บไหนกินอะไรมานะ
เออเรากลับมา topic
เดี๋ยวนะขอตั้งสติก่อนมันชื่อว่า
โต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 
double caramel คาปูชิโน่แต่ฉันน่ะเปลี่ยนไอติมเป็นไมโลแต่เขาบอกไม่มีฉันก็เลยใส่ choc chip แทน
ช็อกโกแลต
เลือดหนืดมา3 รอบแล้วมั้ง
ใช
มึงคุณคนบอก
่
เขาแค่แบบ
ว่า teapot หนึ่งกระป๋องครับ ตายละ
โอ้โหหนืดเลย
อ่า
<chuckles>
ไม่หรอกแต่
ต้องถึงเวลาแชร์หรือเปล่า
ว่ากันไปว่าไม่ได้นะคุณพลเพราะว่านี่เคยกินน้ำตาลทรายแดงแบบนั่งกินเล่นทั้งวันจนหมดซองอ่ะ
โอ้ย
โอ้ my god
ขนลุกอะ
เราตัดบทนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะเลื่อนคนไปมากกว่านี้ <chuckles>